พี่น้อง มันเข้าหน้าร้อนแล้ว เฮ็ดหยังอยู่ก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาบ่สำบาย เฮาก็ไปซ่อยผู้ใดบ่ได้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ หาเงินหาทองบ่ได้ ให้อดทนเอาเด้อ อากาศร้อนก็ซื้อน้ำหวานน้ำเย็นมากิน พอให้เฮามีแฮงพี่น้อง มีแฮงไปสู้ต่อ ไปเฮ็ดงานต่อ เงินทองมันก็หายาก พอได้มีน้ำเย็นกินก็ให้มันชื่นใจเนาะ ชีวิตคนเฮาก็จั่งซี้ล่ะ อดเอาพี่น้อง มื้อหนึ่งมันก็ต้องสำเร็จแหละเนาะ คือจั่งเจ๊ต่อม ลาวก็อดเอา มื้อหนึ่งลาวต้องได้กินล่ะน้ำหวาน ลาวก็อดเอา
What?
เอ้า ฝากถึงคนบางคน พี่น้อง ฝากเลย ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน ไม่ต้องรู้เรื่องชาวบ้านเยอะก็ได้ เข้าใจไหม
เอ้า
ยายต่อม มื้อแลงมันสิมีหมอลำเด้ บ่ไปเบิ่งหมอลำบ่
บ่ไป
เป็นหยังคือบ่ไป เจ้าบ่มักเสียงดังบ่
บ่แม่น
เอ้า หรือบ่มักคนหลาย
บ่ บ่แม่น
เอ้า ดัง บ่มักคนหลาย แล้วเป็นหยังคือสิบ่ไปเบิ่งหมอลำ
บ่มีเงินไปให้ทิปพระเอกหมอลำ
ยายต่อม ได้ยินข่าวว่าเจ้าน่ะ เป็นแชมป์เก่าประกวดร้องเพลงสารพันยะ ร้องให้ฟังดูจักเพลงให้เป็นบุญหูดู
ได้ ลองฟัง มาลาดวงดอกไม้
เอ้า คือจบแล้ว
<laughs>
อีกจักรอบดู
มาตั้งไว้เพื่อบูชา
เอ้า ส่ำนี่ มันคือสั้นแท้ ร้องส่ำนี่ก็ชนะที่หนึ่งซั่นบ่
เขาเจ้าบ่ได้ประกวดความเพราะ เขาเจ้าประกวดความสวย
โอ้ย ต้อม สอย สอย พี่น้องฟังสอย ไข่เป็ดก็เอิ้นไข่เป็ด ไข่ไก่ก็เอิ้นไข่ไก่ บัดเป็นหยังไข่คนคือเอิ้นไข่ ส่ำนี้ก็ว่าสอย
ส่ำนี้ก็ว่าสอย
ยายต้อม เจ้าฮู้บ่ว่า นักวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้ เขาค้นพบแร่ธาตุที่มันเฮ็ดให้เมียเซาเครียด ให้แฟนเซางอนเด้ ฮู้อยู่บ่
บ่ฮู้แล้ว
เก่งแท้
นักวิทยาศาสตร์คือสิเก่งแท้
เอ้า เขาค้นพบแล้ว พบแร่ธาตุสิเฮ็ดให้เมียเซาเครียด แฟนเซางอนน่ะ เขาค้นพบแล้วเด้
อีหยังล่ะ
เอ้า กะทองหั่นเด้
แม่นนั่นล่ะ ผู้ใดได้ทองก็เซาเครียดเซางอนตั๊ว
ฝากถึงคนบางคน พี่น้อง ฝากเลย ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน ไม่ต้องรู้เรื่องชาวบ้านเยอะก็ได้ เข้าใจไหม พี่น้อง ตื่นเช้ามา เปิดโซเชียลพี่น้อง เลื่อนไปเลื่อนมา เห็นเลย ดวงคุณจะเป็นเศรษฐีวันนี้ ว่าซั่น ดวงคุณ ราศีคุณมีโชคใหญ่วันนี้ ส่งมาซุมื้อ 30 ปี 40 ปี หมู่เจ้าได้บ่ ส่งมาซุมื้อ ปัจจุบันก็เหมือนเดิม ไสล่ะ โชคใหญ่ คือบ่ได้เป็นเศรษฐีนำเขา หลอกดาวน์เด้เนี่ย แต่ว่าส่งมาซุมื้อ อยากสิโทรไปถามอยู่ มื้อใด ที่บอกนะ มื้อใดสิได้เป็นเศรษฐีนะ ยาย ใครบอกว่ายายไม่สวย ยายต่อมก็สวย
อีหลีบ่
อีหลีจริงๆ ยายต่อมก็สวย ถ้าเทียบกับกบ
เจ้าของนี่คือกบถืกว่าเหยียบนี่ <laughs>
ยายต้อม มันคือกลับมาหนาวอีกละบัดนี้ มื้อวานมื้อก่อนยังร้อนอยู่ เป็นจั่งซี้น้อ
อากาศมันเปลี่ยน
แม่นอยู่ดอก มื้อหนึ่งสามฤดูพู้นละ ร้อนร้อนแล้วฝนตกแล้วหนาว วนกันอยู่ในมื้อหนึ่ง คนก็สิบ่สบายแล้วจั่งซี้เนาะ
คนตัดไม้เผาป่า ขนาดผู้ใหญ่บ้านประกาศมันก็บ่ย้าน ก็เผาคือเก่า เช้ามันก็เผาแลง
โอ้ย คนเฮามันคือมึนแท้ล่ะหึ ห้ามเช้าก็เผาแลง เว้าก็บ่ฟัง สอยสอย พี่น้องฟังสอย คันทักไปหาเขาแล้วบอกว่า สวัสดีค่ะ ชื่ออิหยังคะ แล้วเขาบ่ตอบ
ก็ให้ทักไปบอกว่า สวัสดีค่ะ ชื่ออิหยังบ่ตอบ แต่ว่าเขาสิตอบทุกคน
อันนี้ก็เอิ้นว่าสอย
สอย
ยายต้อม คันเถียงชนะลูกค้า สิเกิดหยังขึ้น
ลูกค้าก็น้อยลงแหละ
ลูกค้าก็น้อยลง คันเถียงชนะหมู่เด้ซั้น
หมู่ก็ห่างหายไป
หมู่ก็ห่างหาย คันเถียงชนะญาติพี่น้องเด้
ญาติพี่น้องก็หายคือกัน
ญาติพี่น้องก็หาย แต่คันเถียงชนะเมียเด้
บ่มีทาง เมียชนะเท่านั้น
ยายต้อม เจ้าเคยขี่รถคันนี้บ่
เคยขี่อยู่
ขี่ไปไส
ขี่ไปนา
ขี่ไปนา มันเคยดับอยู่บ่รถคันนี้
เคยดับอยู่
เอ้า
คันลางเทื่อก็บ่นา
โอ้ มันก็ซั่นล่ะเนาะ มันเฒ่าแล้ว 70 ปีแล้วรถก็ได้ ไคตั๋วมันยังขี่ได้ รถ 70 ปีก็ยังดับ เจ้าก็ 70 เจ้าคือบ่ดับซั้น
บ่ดับแล้ว บ่ฟ้าว ผู้ใดฟ้าวก็ดับก่อนโลด
ฟังเสียง กินบักหอยจูบ คันจูบบ่มีเสียงบ่แซ่บ ถือว่าไม่ผ่าน <laughs> เอาเปลือกมันออกนะ ฝามันออกนำเด้อ ฝามันเนี่ย ฝากับตัวมันแยกกันเห็นไหม ว่ามันกินฝามันลงไปนำล่ะ ก็สิปึกหลายเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อก็ได้ อย่าให้บอกทุกอย่าง บางทีต้องคิดไปเอง ขอโทษที่บ่ม่วน ฟังเสียงความแซ่บ